โอม
ขนาดกบยังไม่ซื้อเลยเอาอะไรกันไอ้นี่
ขนาดสปูปก็ยังไม่ซื้อเลย
อะไรนี่เทสในหาออกเจดเหรอ โอ้ เอ้า ได้ครับ <coughs> สวัสดีครับคุณ ชลวิทย์
ตีมอะไรล่ะมึงตีมนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ชลวิทย์ รัต ลืมตั้งหัวข้อลืมปิดหัวข้อเดี๋ยวผมลง